พาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่น้ำมูล น้ำมูลมันขึ้นพี่น้อง ยายทองพาพี่พาน้องมาเที่ยวแม่น้ำมูลมาเบิ่งแม่น้ำมูลมันขึ้น น้ำมูล ไหลผักปอดไหลพูนพี่น้อง ชมนำกัน ชมแม่น้ำมูลมัน ท่วม ฝั่งทุ่มอันนี้เพิ่นใส่เบ็ด ตกเบ็ดกันเลาะฝั่งมูล น้ำมูลขึ้นพี่น้อง มาเบิ่ง เลาะฝั่ง ต้นยาง ต้นยางใหญ่เลาะฝั่งมูล น้ำมูลมันไหลพี่น้องเบิ่งมันไหล ชมบรรยากาศรอฟังมูลพี่น้องมีแต่ต้นไม้เต็มรอฟังมูลต้นไม้ยาง ต้น หลายต้นเนาะพี่น้องหลายอย่างหลายต้นหลายไม้ รอฟังมูล เบิ่งผักปอดตัวนั้นมันไหลน้ำมูลเพิ่นเป่งมันไหลไหลแห้งพี่น้อง ผักปอด มันขึ้นหอดฟังหอดรอฟังแล้วจุด ที่ยายทองพามาเที่ยวนี่ มาเบิ่งแต่งวดก่อนน้ำมันบ่ทันขึ้นนี่ตอนนี้ น้ำไหลแห้ง เพราะว่าทางฝายเพิ่นเปิดแล้วเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งแม่น้ำมูลมันขึ้น เต็มฝั่ง ระดับน้ำขึ้น ไหลขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง นั่งชมเบิ่งน้ำ ภูมินี่ก็ล้น ท่วมบักอย่างคัก นี่ยังบ่ทันท่วมแห้งเด้พี่น้องนี่ซ้ำนี่เพิ่นเป่งอ่ะ เพราะว่าสงสัยเพิ่นเปิด มันไหล เบิ่งน้ำมูลมันไหลเรื่อยๆนะ คันแม่นเพิ่นบ่เป่งทั้งเขื่อนพุ่นมันก็น้ำมันก็สิบ่ไหลนี่มันไหลแห้ง มันไหลเร็วอยู่พี่น้องผักปอดผักหยังเต็มเลยมันไหลลงมา จากต้นหยังตัวต้นหยังมันไหลลงมาเนาะ เพิ่นว่าก็นั่งอันตกเบ็ด น้ำขึ้นตกเบ็ดเพิ่นก็ได้ปลา ว่ายายทองพามานั่งเบิ่งซุม ต้นไม้ต้นหยังรอฟังมูลพี่น้อง ฝายคลองหัวน้ำ หัวอัน หม่องยายทองนั่งนี่มันเป็นฮ่มยางพี่น้องฮ่มยาง เป็นฮ่มยาง ต้นยางนา นี่ต้นยางต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องนี่เรียงกันอยู่นี่มีแต่ต้นยางเลยพี่น้องพูนสูง สูงบักอย่างคัก ขี้ฟ้าก็สีฟ้าฟ้าโอ้ เย็นเย็นพี่น้องมานั่งรอฟังมูล เบิ่งน้ำมูลมันไหล ผักปอดไหลอยู่กลางแม่น้ำมูลเต็มเลยพี่น้อง น้ำมันขึ้นรอฟังมูลจนสิล้น คันล้นนี่ก็ท่วมนาเลยพี่น้องท่วมไร่ท่วมนาเลยล่ะ ตอนนี้เขากำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันอยู่เกี่ยวข้าวกันอยู่รีบเกี่ยวย่านน้ำท่วมพี่น้อง ลมหนาวลมหนาวลมค่ำมาก็ลมลมพี่น้อง เสียงลม เริ่มลมหนาวเลยพี่น้อง เอาละสิพี่น้อง พี่นั่นน้องพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง พามาเบิ่งแม่น้ำมูลว่ามันขึ้นแฮงปานใด มันสิขึ้นเรื่อยๆไปอีกอยู่พี่น้อง มันสิขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ ขึ้น เอาละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย อันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ เพื่อเป็นสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายทองเนาะจ้ะ บ๊ายบายจ้ะพี่น้อง จุ๊บๆ โชคดีมีเงินใช้เด้อพี่น้องจ้า